แต่ละคันอธิบายนะคะ
จะพอเอาไม้ไหม
จะไม่ใช้
ไม่
ไม่น่าจะได้พูดอะไรเดี๋ยวฟังพี่เขาดีกว่า ไหม
ไม่เผื่อแบบยื่นไม้ให้พี่เขาไงไม้สายอ่ะ
อ๋อ
ไปค่ะตอนนี้
ไม่สายด้วยเหรอ
เอ้ยไม่ได้ไม้สายมาว่ะ
จุดยุทธศาสตร์แรกนะคะของ
เดี๋ยว
กลุ่มรักบ้านแหงนะคะที่ใช้ในการสู้เหมืองนะคะ
เนี่ยเราฟังพี่นะ โอ้ มืดอะ
อันนี้
จอมืดมาก
ผู้หญิงก็จะอยู่แบบนี้ค่ะกลางวันแล้วก็กลางคืนก็จะเปลี่ยนเป็นผู้ชาย อ้าวมันมีไกด์แต่ละคันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ค่ะใช่เขาก็จะเฝ้าเวรอยู่ตรงนี้อันนี้สมมุติว่าเราเป็นอันนี้เราก็ยังกำลังแสดงบทบาทสมมุติว่าเราเป็นคนต่างพื้นที่เข้ามาเจอด่านแล้ว
มีใครดูไหมยังไม่มีเลย
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วในนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้กับเจ้าหน้าที่บริษัทแฝงมาด้วยอย่างนี้ค่ะเราจะมาดูกันว่า ทางทีมเฝ้าระวังจะทำยังไง
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
ซึ่งตอนนั้นเราได้ทำแบบนี้จริงๆนะคะนี่คือเหตุการณ์จริงที่จะเกิดขึ้นนะคะถ้าเกิดว่า
ทั้ง ที่เข้ามาชมนะคะอันนี้คือ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่
คนจะร่วม
บ้านแหงจังหวัดลำปางนะคะ
ว่าตั้งแต่ศาลมีคำสั่งยกเลิกเพิกถอนประธานบัตรเนี่ย
ตอนนี้ชาวบ้านกำลังพาเราลงพื้นที่ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านะคะกำลังจะเป็นการโรเพว่า
เราก็ไปใช้ชีวิต ตามปกติ เราก็ไม่ได้มาอยู่ด่านแล้วแต่ว่าก็เฝ้าระวังอยู่คนที่อยู่ไร่อยู่สวนอะไรเงี้ยก็เฝ้าระวัง
ชาวบ้านเนี่ย 12ปีของการต่อสู้ที่ผ่านมาเขาเจออะไรมาบ้างกับการ ที่เหมืองจะเข้ามาสร้างในพื้นที่ของ
เวลามีเหตุการณ์อะไรก็โทรเรียกกันอย่างเงี้ยค่ะ
บ้านแหงนะคะ นี่ก็จะมีพี่หญิงเป็นไกด์นำ
ตรงนี้ก็จะเป็นด่านของหมู่หนึ่งนะคะ เป็นด่านใหญ่นะคะ
เดี๋ยวไกด์คนนี้จะต้องแปลงตัวเป็นทีมเจรจานิดนึงนะคะ
อันนี้
ฝากไว้อยู่ข้างในน่ะฝากไว้ หัวขาว
เดี๋ยวรอข้างหลังก่อนนะอย่าเพิ่งทำอะไรนะคะรอข้างหลังมาพร้อมให้หมดก่อน
อันนี้ก็จะเป็นการจำลองสถานการณ์โลเพนะคะ ด่านที่1
จะสู้เขาได้ไหมเนี่ยเขามาเป็นร้อยเนี่ย
ก็อันนี้คือเป็นคนที่มาร่วมงาน
ค่ะสวัสดีค่ะอันนี้ขอเข้าไปหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้
ใจร้ายจังเลย
นั่นสิเขาไปเฮ็ดอีหยังพุ่นว่ะ
อ๋อจะพาพี่น้องไปดูข้างในค่ะ
เป็นอีหยังจังสิบ่ได้จ้า บ่ได้บ่ได้
ใครได้ พูดเจ้าแหม
บ่ได้ ถ้าบ่เจ้าสิแพ้ไว้หาสิแตก เฮ้ยจะแพ้ไปเฮ็ดกินตัว
แล้วถ้าเกิดอยากจะเข้าไปต้องทำยังไงบ้างคะ มาจากที่ไหน ต้องมีหนังสือมานะคะ เรามีหนังสือมาไหมคะ เรามีหนังสือมาอยู่นะคะ
ไหนไหนไหนดูก่อน ไหนไหนไหนดูหนังสือก่อน ไหนไหนไหน เอาโทรแจ้งปหลวงเลย โทรแจ้งปหลวง
เจ้าที่ป่าไม้เชิญครับเจ้าที่ป่าไม้ เอาในทุน
อันนี้ก็จะเป็นการ role play นะคะ
ที่ป่าไม้จัดแถวจัดแถว
อันนี้จะเป็นด่านของหมู่บ้านนะคะ เวลาถ้าเจ้าหน้าที่เขาจะเข้ามา ก็คือชาวบ้านเขาก็จะจัดเวรยามเอาไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อกันไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปในพื้นที่ ถ้าเจ้าหน้าที่จะเข้าได้จะต้องมีหนังสือขออนุญาตเท่านั้นด้วยนะคะ
คุยกับพี่น้องก่อนไหมเรายังไม่ให้ดู
เจ้าของบริษัทมาเองค่ะ พวกเราทำไง
เพราะว่าตอนนี้เราทำคนมาเนี่ยเหรอ เราขอเข้าพื้นที่ได้ไหมคะ แต่เราเป็นเจ้าของนะ
ครับนี่ครับเรามี เป็นเจ้าของบริษัทมีบัตรประจำตัวแล้วก็ที่ป่าไม้
ไม่ได้ ต่อให้เป็นพ่อป่าไม้ก็เข้าไม่ได้นะครับ
เราขอเข้าพื้นที่ได้ไหมครับ
นะคะ ก็เป็นการ role play นะคะ มีทำป้าย เจ้าหน้าที่ป่าไม้
อันนี้กรมอุตสาหกรรมมาค่ะ
เราได้รับหนังสือมาแล้วนะครับนี่ครับหนังสือครับ หนังสือขออนุญาตเข้าพื้นที่บ้านแหงเหนือครับ
ขนาด role play ชาวบ้านยังเข้มแข็งมากๆเลยนะคะ
ครับขอ
แจ้งล่วงหน้าก่อน ตอนนี้เรากำลังมีข้อตกลง
คุณเป็นใครครับขอดูบัตรหน่อยคุณเป็นใครขอดูบัตรหน่อย มีบัตรไหมครับคนที่นี่หรือเปล่า เป็นพวก NGO หรือเปล่าครับรับจ้างมาครับรับจ้างมาหรือเปล่ารับจ้างมาใช่ไหม ครับไปที่ครับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ นะครับ
สมจริงสมจริงเกินไปแล้ว อันนี้
โอเคค่ะอัปปมือเลยค่ะ
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ role play ที่เวลาเจ้าหน้าที่ป่าไม้หรือนายทุนบริษัทเขียวเหลืองนะคะ จะเข้าพื้นที่มา ในการจะเข้าไปขุดแร่หรือว่าทำเหมืองแร่นะคะ ชาวบ้านเขาก็จะตั้งด่านแบบนี้นะคะ นี่คือเป็นด่านใหญ่ที่ชาวบ้านเขาเฝ้าเอาไว้นะคะ ไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาแต่ถ้าจะเข้าเนี่ยต้องมีหนังสืออนุญาต
การบล็อกพื้นที่นะคะเอาฟังก่อนนะคะการบล็อกพื้นที่ของพี่น้องบ้านแหงเนี่ยไม่ได้มีแค่การตั้งด่านสกัดจุดนะคะ แต่ว่าเรามีหลายฝ่ายที่ระดมที่ช่วยกันอย่างแรกคือนี่นะคะฝ่ายผู้นำชุมชนพ่อหลวงแม่หลวงนะคะ ที่จะ มาเป็นหลักนะคะในการเข้ามาดูพื้นที่เนาะต้องมาเช็คต้องมาตรวจสอบ แล้วก็อย่างที่พ่อหลวงบอกว่าที่นี่เนี่ยเรามีข้อตกลงนะคะไปทำข้อตกลงที่ศาลเลยว่า ถ้าจะเข้าพื้นที่ต้องมีหนังสือแจ้งมาก่อนล่วงหน้า 7 วัน แล้วก็ต้องแจ้งทนายของกลุ่มรักบ้านแหงให้เป็นคนนำเข้ามาด้วยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่พวกเราต่อสู้จนได้มาเนาะทีมที่2ทีมเจรจานะคะ ทีมเจรจาก็เป็นสายซอฟหน่อยนะคะ พูดคุยนะคะทำความเข้าใจว่าทำไมถึงเข้าไม่ได้ทำไมต้องมีเอกสารสำคัญนะคะ ทีมที่3นะคะโอ้โหเข้มแข็งมากนะคะเมื่อกี้ทีมสตรีเหล็กค่ะยกมือหน่อยทีมสตรีเหล็กนะคะ บ้านเรามีทีมสตรีเหล็กเนาะที่พร้อมไหม พร้อมมากเนาะ รู้สึกว่า
พร้อมที่จะกำไข่
กระปี้กระเป๋า
พี่เลิศบอกให้แบบนี้พี่เลิศว่า ใช่
เปิดเผยตัวตนนะคะ
เสียทีหนองบัวลำพูไม่มีโอกาสเลย
ทีมต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันเพราะว่าในสถานการณ์จริงเนี่ย มันอาจจะมีเหตุฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆนะคะ เพราะว่าคนที่แบบที่พี่แคนแสดงเนี่ยมันมีจริง ๆนะคะ ในโลกนี้นะคะคือทีมการค่ะทีมการปรบมือทีมการเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญสุดๆนะคะ ถ้าไม่มีพวกเขาเนี่ยไม่ได้เลยก็คือทีมนั่งด่านนะคะ ทีมนั่งด่านที่จะประจำจุดนะคะ พอมีคนแปลกหน้าเข้ามาเนี่ยเขาก็จะกลิ้งกลางพร้อมโทรศัพท์แจ้งแม่หลวงพ่อหลวง แจ้ง ประกาศเสียงตามสายนะคะ จริงๆแล้วเรามีประกาศเสียงตามสายด้วยนะคะ แต่ว่าผู้ประกาศเสียงตามสายนะคะ ขึ้นรถมากับเราด้วย ก็เลยบ่ได้ประกาศนะคะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราขอเข้าไปนะคะ ขอเข้าไปแล้วนะคะ โอ้โห ไปค่ะขึ้นรถค่ะ
โอ้ฝน ตอนนี้ฝนกำลังจะมาแล้วนะคะ
จะไปไหวไหมนะคะ เราพร้อมเสียงไหมคะ
โอ้
รถก่อน
อ๋อ
คนอยู่กับที่
ก็บอกให้เตรียมผมแซวๆมาด้วย ไง
นี่
สู้ตลอด 12 ปี
จูนฝากถือหน่อยตกแล้วตกแล้ว
เจ๊เจ๊เจ๊เก้าคนน้อยๆ
โอ้อุปกรณ์
ถ้าใครไม่พร้อมเปียกนะคะ ให้รออยู่ที่นี่นะคะ
ตอนนี้ฝนตกนะครับ
ใจไหม
สักครู่
โอ้เปียกขึ้นรถนะคะใครไม่พร้อมเปียกอยู่ที่นี่นะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเราของฝากของไว้ได้ไหม อันนี้
ฝนตก
ตอนนี้ฝนตก
ใครที่พร้อมเปียกขึ้นรถนะคะใครไม่พร้อมเปียกอยู่ที่นี่นะคะ
ฝาก iPad ไว้ได้ไหมเอ้ยถุงพลาสติกถุงพลาสติก
ไว้กับอู๊ดนะคะ
อมอมอม
อม
ฝาก iPad หน่อยดิ เอาไปฝากในถุงพลาสติกอะ
ต้องเปียก โอ้ฝนมาทางนี้ด้วย
ฝนตกเราก็ยังจะไลฟ์ใช่ไหม
ถ่ายวิดีโอไม่ได้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้เลยอะ
โอ้ ก็
มึงโอมถือร่มให้หน่อยได้ไหมกูจะถ่ายวิดีโอ กูจะถ่ายวิ มึงแต่อย่าเอาร่มหลบกูเดี๋ยวกล้องเปียก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มือถือมือถือ
เวลาใครจะเข้าพื้นที่
แป๊บเล่นกล้องเปียกไอ้สัตว์
ที่ใน
เชี่ยแม่ง
จะต้องมาลงทำบันทึกข้อตกลงกันที่บ้านท่าหลวงค่ะ แล้วก็ทำ
ตรงนี้ไม่ค่อยตก
ก่อน ทำหนังสือส่งมาก่อนล่วงหน้า7 วันค่ะ แล้วก็ถึงก็จะแจ้งทางเราเราก็จะรู้เขียนกันไปว่าใครจะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราตัดสินใจที่เราไม่ให้เข้ามาทั้งหมดค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
มันสั่น มันไม่มี stabilizer
ไม่มีคนดู
ไลฟ์ไปก่อนก็ได้
ไปเรื่อยๆโอเค
มีหนึ่ง
หนึ่งก็คือตาติ๊ก ก็มีอยู่ อันนี้สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านแหงจังหวัดลำปางนะคะ วันนี้เป็นวันครบรอบ 12 ปีของการต่อสู้ของกลุ่มรักบ้านแหงนะคะ ในการต่อต้านเหมืองแร่ที่จะเข้ามาทำในหมู่บ้านนี้นะคะ ตอนนี้เป็นกิจกรรมแรก ที่ชาวบ้านนะคะ จะพาเรานั่งรถแทรกเตอร์ทั้งหมด 6 คัน ไปทัวร์แล้วก็ไปชมจุดที่เขากำลังที่เขาจะทำเหมืองแร่ ที่เขาต้องการจะทำเหมืองแร่นะคะ ซึ่งเมื่อกี้ ได้มีการจำลองเหตุการณ์ก็คือมันจะเป็นด่านของชาวบ้านค่ะ ก็คือเป็นด่านชาวบ้านเป็นด่านใหญ่ที่เวลาถ้าเจ้าหน้าที่ของภาครัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของบริษัทที่ ได้รับสัมปทานในการทำเหมืองแร่จะเข้ามาค่ะจะต้องผ่านด่านนี้ ซึ่งจะมีชาวบ้านนะคะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้าเป็นกะมาคอยเฝ้าด่านตรงนี้ตลอดเวลานะคะ เมื่อเวลาที่มีเจ้าหน้าที่รัฐมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีการประกาศเสียงตามสาย แล้วก็เรียกชาวบ้านเนี่ยให้มารวมตัวกันเพื่อที่จะขอดูใบอนุญาต ซึ่งเงื่อนไขในการที่เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยจะสามารถเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้ได้อะค่ะ จะต้องส่งหนังสือขออนุญาตมาก่อนล่วงหน้า 7 วัน 1 อาทิตย์ เพื่อแจ้งให้ชาวบ้านทราบนะคะ ถ้าอยู่เจ้าหน้าที่จะเดินเข้ามาเลยพร้อมใบหนังสืออนุญาตอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้ แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยได้ทำการขอเอกสารหรือขอการอนุญาตอะไรแบบเนี้ยจาก หน่วยงานรัฐที่ถูกต้อง
เนี่ยค่ะอยู่ในเขตคำขอประชาสัมพันธ์ด้วยอะค่ะ เขตคำขอประชาสัมพันธ์แปลงที่8ค่ะ
โอ้ยไอเลย ระหว่างนี้ก็จะชมวิวข้างทางไปก่อนนะคะ จะเห็นได้ว่า บ้านแหงก็คือมีธรรมชาติที่ค่อนข้างแบบสมบูรณ์มากๆ แล้วก็มีทางน้ำผ่านหมู่บ้าน ทรัพยากรในหมู่บ้านนี้ค่อนแบบถือว่าสมบูรณ์เลยค่ะ
ใช้แมคโคร เขาใช้แมคโครแต่ว่าเราไม่ได้เชื่อค่ะ
อันนี้คือต้นสัก
ที่ใช้แต่ว่าที่นี่มันเป็น แร่ที่อยู่ที่เขา มันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแร่ ผลกระทบก็มีเรื่องฝุ่นเรื่องน้ำที่จะเขาบอกว่าจะไม่ผลิตที่นี่เขาจะไม่ทำโรงไฟฟ้าไม่ทำอะไรที่นี่แต่เขาจะล้างแร่ ล้างแร่น้ำแล้วเขาจะต้อง
เดี๋ยวไปนั่งข้างพี่
ของ
ติดไปได้ไหม
ว่าการต่างๆไม่ได้ มันไม่ได้ถูกรองอะไรเลยค่ะ
โอมโอมโอมเรากระเป๋าที่เจ๊พลอยหน่อย
มีเรื่องเสียงด้วยค่ะยังไงเขาก็ต้องระเบิดไหนจะเรื่องของรถบรรทุก
อืม
เรื่องของรถบรรทุกที่จะเข้าออกขนแร่ วันวันหนึ่ง ขนแร่ จะเป็น ประมาณ100 เที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ คือเส้นทางขนแร่มันก็จะไปทาง ท้ายหมู่บ้านอีกด่านสุดท้ายนั่นนะคะ ใน EA ของเขาเขียนไว้ว่าเส้นทางนั้นจะขนแร่ซึ่งเป็นเส้นทางทำกินของชาวบ้าน คือนี่ขนาดว่าเราไม่ได้ มีรถบรรทุก10 ล้อผ่านนะคะมันยังเละประมาณนี้แล้วถ้ารถ10 ล้อผ่านวันละร้อยร้อยลำอะค่ะเราเข้าไปทำกินในนั้นไม่ได้แน่นอน
แล้วที่นี่มันกี่น้อยเอชั้นหนึ่งหรือไม่กี่เอชั้นหนึ่งครับ
ยังไงนะคะ
มันก็ตีเรือเอชั้นหนึ่งไหมครับ
ลุ่มน้ำเอค่ะใช่ชั้นหนึ่งค่ะใช่แต่เขาบอกในระบุใน EIA ว่าเป็นป่าเสื่อมโทรม ค่ะใช่
แต่จริงๆพื้นที่จริงๆมันเสื่อมโทรมนะคะแล้วก็ลูกน้ำเนี่ยมันมีเยอะนะล้อมรอบหมู่บ้านมีหลาย
มัน น้ำมันก็จะเป็นน้ำของเราที่เราคิดว่ามันอุดมสมบูรณ์สำหรับเราแล้วแต่ทีเนี้ย ในนิยามของเขาอะค่ะเขาก็จะเขียนมาอีกแบบนึงคืออย่างห้วยเนี่ยลำห้วยเนี่ย ถ้า เราทำมาหากินอยู่เนี่ยเราก็จะเรียกมันว่าลำห้วย ที่อยู่ในพื้นที่ทำกินของเราแต่ ทางในนิยามของเขาเขาจะบอกว่ามันต้องกว้างเท่านี้ลึกเท่านี้ อย่างเงี้ยค่ะนั้นเขาถึงจะเรียกว่าลำห้วย ซึ่ เราก็ไม่ได้ไปสนใจถึงขนาดนั้นหรอกเพราะว่าเราก็ทำกินมามันก็จะมีตื้นเขินบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพื้นที่นี่ประมาณนี้มันสามารถกี่ไร่ครับ
พื้นที่เหมืองนี่เหรอคะ
ครับ
เขาขอตอนแรก 1,200 ไร่ ตอนนี้เราสู้ไปสู้ไปในสู้ในเรื่องของพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์มีสปกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เฉือนออกเฉือนออกเฉือนออกเหลือแปลงสุดท้ายอยู่ที่219 ไร่ ที่เขาได้ประทานบัตรไปหนึ่งแปลงอะค่ะ
น้องหญิงช่วยเล่าพื้นที่ที่เป็นสปกให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าเราต่อสู้ยังไงบ้างในพื้นที่ตรงนั้นนะคะ
พื้นที่สปก คือ เราก็รู้ว่า พื้นที่สปก คนขายก็ผิดคนซื้อก็ผิด
คือจริงๆสปกเนี่ยมันเอาไว้ให้ทำกินเนาะให้ชาวบ้านเนี่ยเอาไว้ทำกินตามเจตนารมณ์เนาะ
เอาไว้ให้ทำ ภาคการเกษตรค่ะใช่
แต่ทีนี้ไอ้พื้นที่นั้นเนี่ยดันได้รับสัมปทานบัตรเหมืองด้วยอยู่ดีๆถูกประกาศไปว่ามีในพื้นที่สปกด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ชาวบ้านก็เลยต่อสู้เรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้องหญิงเล่าให้ฟังนิดนึง
ชาวบ้านก็เอาเรื่องนี้ไปฟ้องผู้ตรวจการแผ่นดิน
ค่ะ
ไปฟ้องผู้ตรวจการแผ่นดินว่า เอาไปนำเข้าสู่กระบวนการของผู้ตรวจการแผ่นดิน ว่าสปก เอาอะไรนะสปก อนุญาตให้ใช้พื้นที่ผิดประเภทค่ะผิดประเภท คือเราเอาไว้ทำกินแต่ว่าเขาเอาไปทำเพื่อการอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วผู้ตรวจการแผ่นดินก็เป็นเจ้าภาพฟ้องเองเลยฟ้องสปก
อ่า
อันนี้ก็เป็น case study อีกอย่างหนึ่งของบ้านแหง
ค่ะ
ที่หน่วยงานฟ้องหน่วยงานเองอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ชนะด้วยนะ ผู้ตรวจการ เขาตัดสินว่าสปกทำผิดจริง
ค่ะ
เขาก็เลยตอนหลังมาสปกก็คืนพื้นที่ให้ชาวบ้านมาค่ะ
อ่า ค่ะก็อันนี้เดี๋ยวเราไปอีกไกลไหมคะ
ไกลพอประมาณค่ะ
ไกลพอประมาณแล้วก็ฝนตกด้วยนะ
ไปไกล
ก็ตอนนี้ค่ะถ้าคุณผู้ชมเห็นนะคะก็ฝั่งสอง
คะ
ที่นี่แกชื่อบริษัทอะไรนะที่มาค้าของนี่
ฝั่งก็จะเป็นการทำการเกษตรของชาวบ้าน
ตรงนี้ชื่อบริษัทเขียวเหลืองจำกัดค่ะเป็นบริษัทเอกชน
ไร่ข้าวโพดค่ะคุณผู้ชม ซึ่งหลักๆแล้วที่นี่ก็ทำไร่ข้าวโพดใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นไร่ข้าวโพดถ้าพื้นที่ดอนแบบนี้อะค่ะจะทำไร่ข้าวโพด แล้วก็ ถ้าไปอีกฝั่งทางโน้นหมู่7จะเป็น นาข้าวที่นี่ทำข้าวเหนียวค่ะ
อืม
ทำข้าวเหนียวกับกระเทียม
ผลิตภัณฑ์หลัก
อืม แล้วถ้ามีเหมืองเนี่ยไอ้กระเทียมนาข้าวข้าวโพดพวกนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
มันก็จะหายไปหมดเลยแล้วก็ไม่มีพื้นที่ทำอะค่ะ
อ่า
เพราะว่า ไข่แดงของเหมืองอะค่ะบริเวณไข่แดงของเหมืองอะจะครอบอยู่ไม่ขอโทษนะแม่มันจะครอบอยู่พื้นที่ทำกินของชาวบ้านเลย
อ่า อ่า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 
ถ้าอย่างเงี้ยไม่มี อย่างถ้าแบบพื้นที่เสื่อมโทรมอะไรเงี้ยมันจะเว้นแบบ มันจะไม่ค่อยมีอะค่ะ
ที่ทำเหมืองเนี่ยมันเป็นที่ทำกินแล้วไม่ที่ป่าไม่มีใช่ไหม
ไม่มีพื้นที่ป่าค่ะส่วนมากแล้วอยู่ในที่ทำกินของชาวบ้านกับพื้นที่สปก.
ป่าชุมชนอะไรไม่มี
ก็ พื้นที่ประธานบัตรจริงๆทั้งหมดพันเท่าไหร่ไร่นะคะ
1,200 ไร่ค่ะ
1,200 ไร่โอเคก็เป็นพื้นที่ของชาวบ้านทั้งหมดเลย1,200 ไร่ ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นพื้นที่ของชาวบ้านหมดเลยไม่มีพื้นที่อย่างอื่นไม่มีพื้นที่ป่าไม้
อันนี้ผู้ว่าคนไหนที่เซ็นอนุมัติชื่อ
ผู้ว่าคนไหน ผู้ อันนี้ไม่แน่ใจเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นประธานบัตรออกวันที่ออกเมื่อปี58แล้วอะค่ะ
อ๋อ58
อาจจะจำไม่แม่น
เห็นวันบอกว่าวันที่ 24 เนี่ยเป็นวันทำประชาคมเพชรใช่ไหมคะ อันนี้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า
นี่นะไม่มีเลย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไลฟ์ไม่ได้แล้ว ปิดไลฟ์นะ มือถือไม่